โอ้โหวันนี้แย่เลยนะครับเนี่ยถ้าไม่เป็นไรครับหมัดไทเก๊ก20เท่าเฮลหมีหน่อยละกันยา หมัดไทเก๊ก20เท่าของจานสังฟงยา โอ้โหตายไป1แล้วครับตายไป2แล้วครับตอนนี้ โอ้โหหมีโดนเข้าไปครับตอนนี้ขอยิงสวนเข้าไปหนึ่งทีไปอย่างมันไส้ครับหมัดไทเก๊ก20เท่าจบกันตรงนี้แหละพวกแกตายเถอะฮึบปั๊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 บโอเคครับเก๊ก20เท่าครับฟัดโอ้ยโดนผลักหูแถมกูโดนผลักโคตรไกลเลย เอาละครับมาแบบหมัดไทเก๊ก50ล้านเท่าโอ้โหยิงไม่ทันแล้วว่าเอาไปก่อน1ลูกครับ1จังหวะไปก่อนนะ ย่อหมัดไทเก๊ก20ล้านเท่าวับเข้าไปหมัดไทเก๊ก20เท่าคายหมดครับโอ้โหนี่มันมีกดโอ้โหแต่มีค่าแรกกันนะ15แต้มขึ้นรัวๆตอนนี้เป็นธงของทางนี้ไปแล้วครับแต่เดี๋ยวมีขอค่าก่อนไหนๆก็มาแล้วโอ้โหกูฆ่าแหลกแล้ววันนี้นะ ฆ่าแบบไม่ให้ผุดไม่ให้เกินเลยย่า
ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับเพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับแล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ
สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Moonlight blade นะครับวันนี้ก็จะมาวอมันๆนะครับ กับทางก๊อกนะครับผมเดี๋ยวมีดูเลขก่อนนะ โอเคครับเอาเฮ้ยวันนี้เรา ทำไมวันนี้เรามาตะวันออกเหรอโอเค มีตามเลขหนึ่งนะครับมีตามเลขหนึ่งนะ กระบี่ไทเก๊ก20เท่ายิงไปก่อนเลยครับเปิดมาเดิมเลยนะกระบี่ไทเก๊ก25ล้านเท่าไปเยี่ยงโอ้โหหูทางกอกเขาถึกมากเลยนะแต่หมียิงไปคนละครึ่งหลอดเยอะอยู่ โอ้โหเดี๋ยวหมดก๊อกเหมือนกันว่า ตอนนี้ทางก๊อกเขาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปเอาตรงกลางต่อเลยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้ก๊อกเขาคนเยอะนะเนี่ย เนี่ยหมีผ่านตรงนี้หมีแตกแน่เลยว่ะเอ้ยอย่า โอ้โหว่ากูเกือบจะรอดแล้วโอ้โห กระบี่ไทเก๊ก20เท่าครับไปอย่างครับ1จังหวะเข้าไปครับ โอ้โหวันนี้แย่เลยนะครับเนี่ยถ้าไม่เป็นไรครับหมัดไทเก๊ก20เท่าเฮลหมีหน่อยละกันยา หมัดไทเก๊ก20เท่าของจานสังฟงยา โอ้โหตายไป1แล้วครับตายไป2แล้วครับตอนนี้ โอ้โหหมีโดนเข้าไปครับตอนนี้ขอยิงสวนเข้าไปหนึ่งทีไปอย่างมันไส้ครับหมัดไทเก๊ก20เท่าจบกันตรงนี้แหละพวกแกตายเถอะฮึบปั๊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 บโอเคครับ วันนี้ค่าแหลกนะ อ้าว เดี๋ยวนะตีหนึ่งเข้าไปตะวันตกเดี๋ยวหมีรีบตามไปก่อนนะครับเพราะหมีต้องตามเลขหนึ่งนะ รีบตามอยู่นะครับแป๊บนึงนะครับอุ้ยรู้สึกเรายึดเขายึดไปแล้วนะเอาไม่เป็นไรครับ ยึดแล้วกลับมาแล้วเราก็จะมากันตรงนี้ต่อเลยนะครับ ทำไมนายจะเอาเหรอมาสิกระบี่ไทเก๊ก20เท่าเอาดิ เอาตัดฮิวไปอีกทีครับเก็บแต้มไปก่อนตอนนี้ตรงกลางเป็นของทางเมมโมรี่นะครับหมีจะไม่เข้านะหมีก็จะ เอามาตี buff ธงก่อนนะครับฟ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 ับตัวขาดครับบอกเลยนะ เฮ้ยตอนนี้ธงดำแล้วกระโดดเข้าไปครับ กระบี่ไทเก๊ก20เข้ามัดไทเก๊กโอ้หมียิงตายไป 4-5 คนครับฆ่าแหลกครับตอนนี้นะ เอาล่ะจบกันตรงนี้แหละกระบี่ไทเก๊ก20เท่าอ้าวเขาตายกันหมดแล้วเหรออ๋อเขาตายแล้วกูก็ยิงไปแล้วกันฟับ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  ตอนนี้เขาไปทางตะวันตกนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตรีบตามไปเลยนะครับ ตอนนี้เขาเอากลางกันอ้าวเฮ้ยเลขหนึ่งกลับมาอ๋อตอนนี้ได้ธงอยู่นะโอเคโอเคโอเค หมีอยู่ข้างเลขหนึ่งนะครับ คุณปิงนะคุณปิงตอนนี้เขาจะไปยึดธงตะวันตกเราฆ่าให้หมดเลยครับไม่ต้องให้เขาเข้าธงนะครับ เฮ้ยเอาดิเฮ้ยแต่วันนี้ทางกอกคนเขาน้อยหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากนะ หมีถ้าคนน้อยเขาก็ล้มธงเรายากนะครับหมีก็ฆ่าแหลกเลยนะอย่างงี้ เอ้ยหรือเขาอยู่ข้างหน้าวะ มองไม่เห็นยังไม่มานะยังไม่มาทางกอกยังไม่มานะครับ ทางนี้เราก็ไปเอาธงต่อเลยครับตรงกลางต่อเลยนะ ตอนนี้ธงดำแล้วนะครับผม โอ้ยหมัดไทเก๊ก20เท่ายิงไปก่อนครับ1ที1จังหวะรีหมัดไทเก๊ก20เท่าพวกแกหายไปให้หมดว้าตูมตายเรียบครับตอนนี้เรายึดธงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปเอาธงก่อนเอ้ยแต่ว่าธงเรายังเป็นของเราอยู่ไม่ใช่หรอ โอเคนะธงเป็นของเราอยู่งั้นเดี๋ยวมีขอแค่กันตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ อยู่ข้างเลขหนึ่งนะครับผม อ้าวธงดำแล้วตะกี้เป็นธงแดงอยู่นะโอ้ยมีบินไม่ได้แล้วรีบครับรีบเข้าอยู่ครับ ตอนนี้ทางก๊อกมาแล้วนะครับ เพิ่งจะมาอยู่ 4-5 คน บินไปเลยครับแบกน้ำโอ้โห ตอนนี้ธงเป็นของทางก๊อกอยู่เราต้องรีบเข้าไปล้มธงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหมีจะ ขอเก็บไทเก๊กก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้เก็บไม่น่าทันแล้วไทเก๊ก คงต้องยิงแล้วล่ะนะ เอาไปเลยครับแต่ตอนนี้เป็นธงฟ้าอยู่นะจริงๆธงฟ้าเราก็ต้องเข้าไปเหยียบนะครับเดี๋ยวหมีเหยียบแป๊บหนึ่งนะ ตายเธอกระบี่ไทเก๊ก20เท่าฟับฟับฟับตัวขาดครับ ตอนนี้เก็บ buff ไปก่อนครับเราเดี๋ยวรอธงดำนะธงเชี่ยไม่ทันแน่เลยว่ะเก็บทันมาโอเคครับตอนนี้ทางกองเขาเข้ามาแล้วกระบี่ไทเก๊ก20เท่าพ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 าตายไปหนึ่งตัวกระบี่ไทเก๊ก20ล้านเท่าฟับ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 อีกทีนึงครับ ตอนนี้เป็นของทางเมมโมรี่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ทางตะวันตกต่อเลยนะครับผม บินไปเลยครับ ตอนนี้ยังเป็นของเราอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเอา monster นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา15เพื่อนๆดูเวลาเลย15กับ10เนี่ย ตอนนี้ monster ยังไม่เกิดนะครับเดี๋ยวเรามารอเลยนะ ตอนนี้ทางก๊อกหน้ายังไม่มานะครับโอ้มาแล้วนะทางก๊อกมานะครับ เรามีขออนุญาต ตัดเฮลไปก่อนเลยนะ เข้ามาครับโอ้โห ตอนนี้มีได้แล้วครับกระบี่ไทเก๊ก20 เท่าไปเยี่ยงเข้าไปครับรีมัดไทเก๊ก20 เท่าของจางซังฟงโอ้แกหายไปเถอะยักษ์ไปเยี่ยง เอาละครับมัดไทเก๊ก20 เท่าคายหมดครับยา ตายไหมโอ้โหหมีก็จะตายว่ะครึ่งหลอดเอาดิตายไหมล่ะตายโดนหมีเข้าไปเออ ตายไหมครับเอาดิชุบสับสับสับตัวขาดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเอาธงต่อเลยนะครับเราอย่าเน้นค่ามากนะค่าแค่เคลียร์พอโอ๊ยโอ๊ยใครหยุดกูวะ โอ้โหหมีเข้าธงช้าได้ไปเลยครับ ตอนนี้ถ้าเป็นธงของทางก๊อกเดี๋ยวเรารีบเข้าไปเหยียบตอนนี้เป็นธงดำแล้วนะครับเดี๋ยวทางก๊อกต้องเข้ามาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมีขอตัดเฮลไปก่อนนะครับฟับ ตอนนี้เป็นของทางเมมโมรี่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมีขอไปตรงกลางต่อเลยนะครับไปเลยครับแบ็กน้ำฟู ตอนนี้เป็นธงแดงของทางเมมโมรี่อยู่นะครับ ก๊อกรู้สึกว่าเขาจะเน้นทางตะวันออกมั้งถ้าหมีดูไม่พลาดนะ โอ้โหตอนนี้ทางก๊อกเขารวมตัวกันอยู่หรือเปล่านี่หมีไม่รู้นะ กระบี่ไทเก๊ก20 เท่าตัวขาดครับล่มหมอล่มหมอ เฮ้ยระเบิดโอ้โหเราต้องเป็นกูโดนด้วยนะคนตั้งเยอะ กระบี่ไทเก๊ก20 เท่าครับสับเดียวไม่ยั้งครับโอ้โหระเบิดลูกสองครับ ตอนนี้เลขหนึ่งเขาไปตะวันออกใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมานะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีไปเอาตรงกลางโดนยึดอยู่อ่ะ มาแล้วครับสับก่อนเลยครับกระบี่ไทเก๊ก20 เท่าตัวขา15 แต้มครับ ตอนนี้คือทางก๊อกเขาต้องเข้ามายึดธงกลางก่อนนะครับเพื่อล้มธงก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวหมีก็จะไม่ยอมนะครับก็จะฆ่าให้หมดเลยนะครับ วับวับวับกระบี่ไทเก๊ก20 เท่าย่าอ้าวตอนนี้ธงดำเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวหมีกระโดดเข้าไปเลยนะครับ ตัดฮิวครับ กระบี่ไทเก๊ก20 เท่าอุ้ยเฮียโดนหยุดก่อนโอ้โหซวยจังหวะหยุดแม่งเอ้ยกระบี่ไทเก๊ก25 ล้านเท่าว้าวชวบโอ้โหหมียิงไปตะกี้10 กว่าตัวได้มั้งนั่นน่ะเสียดายจังหวะแรกอะโดนหยุดไปก่อนโหไม่งั้นนะคุ้มค่าหมดแน่นะตะกี้ ตอนนี้เป็นธงแดงแล้วนะครับให้เดี๋ยวหมีดูก่อนเขาไปทางตะวันตกนะโอเค อันนี้หมีต้องเล่นแบบ <laughs> สัน หมีต้องเล่นแบบดูด้วยนะ ธงครับตอนนี้เป็นธงดำอยู่นะเราต้องรีบเข้าแล้ว โอเคครับมาถึงแล้ว ต่อไปครับเราไปเอาธงกลางต่อครับปิ้นแบบแมกนัมเลยครับ Let's and go จากแก่มากเลยนะถ้าคนรู้จักเนี่ยกระบี่ไทเก๊ก20เท่าไปก่อนเลยครับรียิงหมัดไทเก๊กไปก่อนเลยครับตัวยังไม่ขาดกันอีกเหรอเนี่ยมันจะซื้อกันไปไหนเรียบร้อยมีค่าไปอีกหนึ่งนะครับโอ้โห เนี่ยฟันแบบไม่ได้มียินหยางตายได้ไงวะ วันนี้ธงดำอยู่นะครับโอ้โหหมีกิ้งไม่ทันแน่เลยว่ะ กระบี่ไทเก๊ก20เท่าครับฟัดโอ้ยโดนผลักโอ้โหแถมกูโดนผลักโคตรไกลเลย เอาละครับมาแบบหมัดไทเก๊ก50ล้านเท่าโอ้โหยิงไม่ทันแล้วว่าเอาไปก่อน1ลูกครับ1จังหวะไปก่อนนะย่อหมัดไทเก๊ก20ล้านเท่าฟับเข้าไปหมัดไทเก๊ก20เท่าคายหมดครับโอ้โหนี่มันมีกดโอ้โหแต่มีค่าแหลกกันนะ15แต้มขึ้นรัวๆตอนนี้เป็นธงของทางนี้ไปแล้วครับแต่เดี๋ยวมีขอค่าก่อนไหนๆก็มาแล้วโอ้โหกูฆ่าแหลกแล้ววันนี้นะ ฆ่าแบบไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยย่า โอ้ยพอก่อนครับเราเอาหน้าที่ก่อนนะเอาแต่คุณปิงยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ อ๋อทางตะวันตกเราน่าจะได้โอเคครับเพราะนั้นเราก็จะรอทบล้มธงตรงนี้ไปเลยนะครับ เอาละ โอ้โหตรงนั้นเยอะมากกระบี่ไทเก๊ก20เท่านี่ยิงแบบจานซางปงเข้าไปโอ้โหคนนี้เกือบตายเลย เดี๋ยวขอคนนี้ก่อนไม่เป็นไรครับตอนนี้กลายเป็นธงดำแล้วนะหมีค่าแหลกแล้ววันนี้ อุ้ยเลข4ไม่ตายว่ะตายเถอะแกตัวขา15แต้มมาครับ ตอนนี้เป็นธงแดงแล้วครับเดี๋ยวเราไปทางตะวันตกต่อเลยนะครับผม เราจะรีบยึดธงก่อนเลยนะครับโอ้ยเฮียโดนอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกูยังตายไม่ได้เดี๋ยวก่อน โอ้โหเกือบแตก เข้าไม่ได้ด้วยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเอา monster ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราเสียธงกับทางก๊อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีกดหยกเซี่ยวเลย <laughs> เดี๋ยวกูโดนแน่นอนนะโอ้เขามาคุมรอเราก่อนเลยเหรอ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 1,566 กับ162 1632 นะ คะแนนไม่ห่างกันมากนะครับ ตอนนี้สูสีมาก ยังบอกไม่ได้เลยนะใครจะชนะ แต่ว่าที่แน่ๆกูยิงแล้ว มาไทเก๊ก20 เท่ายิงไปก่อนเลยครับ โอ้อยู่ตรงนั้นนี่มาเสร็จกูแน่ไทเก๊ก20 เท่าพาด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 โอ้โหไม่ตายกันดีกว่าวะ ถึกกันจริงๆนะพวกนายเนี่ยฆ่ามันให้หมดครับมาไทเก๊ก20 เข้า โอ้โหตีกันไม่ค่อยเข้าเลยนะ โอ้ยคุณจีโน่นี่หว่าเดี๋ยวหมีต้องฆ่านะคุณจีโน่นี่ damage top สุดแล้วใน damage โหดสุดแล้วว่าใน ก๊อกนะเห็นคุณเกมเกมบอก แล้วคุณเจโนกับหมีเนี่ยเป็นไรไม่รู้นะคือเจอกันบ่อยมากไปลงสงครามเมืองไอ้นั่นน่ะอะไรนะสงครามฝ่ายก็เจอแกนะไปเล่นในนี่อีกอะไรนะครับไอ สงครามสามก๊กก็เจอแกอีกนะ เดี๋ยวเราเอาธงดำก่อนนะครับผม คือดวงส่งสมพงมากนะกับทางก๊อกเนี่ย <laughs> ไปไหนเจอกันตลอดนะกับคุณเจโนเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะได้อยู่ที่ 1,860 กับ 1,768 นะวันนี้ถ้าใครจะชนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันสูสีมาก เราใครชนะตอนนี้อยู่ที่บอสเลยนะ ถ้าใครได้บอสก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เท่าที่หมีมองนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตกดล็อกบอสก่อนเฮ้ยเชี่ยกูโดนอะไรวะ นี่มีล็อกบอสก่อนเลยนะครับมีล็อกบอสก่อนเลยนะ เอ๊ะวันนี้ทางก๊อกเขาไปไหนวะเนี่ยทางก๊อกเขาเล่นเหลี่ยมปะวะเนี่ยเขาไปอยู่ไหนอะ วันนี้หมีเก็บเรียบเก็บยินหยางก่อนเลยนะเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวหมีขอบครับเล่นกูว่าแล้วแม่งต้องเล่นกูจริงๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่เอาอย่าเอากู หมียิงก่อนละไอ้เฮ้ยกูโดนแน่เดี๋ยวก่อนครับ หมัดไทเก๊ก20เข้า หมัดไทเก๊ก20เข้าคือเสร็จแล้วกระโดดตีลังกาโอ้โหมีค่าแรงครับหมัดไทเก๊ก20เฮลมีหน่อยเฮลมีหน่อยย่า โอ้โหกูก็เจ็บคอแทนกูนี่ครับมีค่าแรงครับได้ปะ เราได้นะครับไม่เป็นไรถ้าเราได้ถือว่าโอเคมากนะอุ้ยคุณเก๋ไม่น่าชุบเลยอ่ะหมีไปเกิดตรงนั้นไปแต่ไม่ครับไหนก็กำเนิดมาแล้วกูจะฆ่าให้หมดเลย เสร็จแล้วเราไปเอาธงกลางเลยครับเมื่อกี้หมียิงได้อยู่นะ เอาเป็นว่าทางเราได้ก็คือดีมากนะครับนะถ้าเราได้แต้มตรงนี้เราก็จะมีโอกาสชนะทางกอกอยู่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูนะว่าใครจะได้ธงรักษาธงได้ดีมากกว่านะครับ คนที่รักษาธงได้ก็จะเป็นคนที่ชนะเกมอ้าวเมมโมรี่ได้แล้วนี่หว่าโอ้เขาจะมาล้มธงนะเดี๋ยวมีด้วยเลขหนึ่งก่อนนะเอาเลขหนึ่งเขาไปทางตะวันตกนะ มีไปไม่ทันแล้วแหละตอนนี้เอาเป็นว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันไม่ทันแล้วว่ะเขาน่าจะยึดทันเนี่ยเขาน่าจะยึดแล้วเห็นป่ะโอเคเดี๋ยวมีรอเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาต้องมาล้มธงของทางเมมโมรี่อยู่แล้วนะครับผม กระบี่ไทเก๊ก20เท่าจ่อจ่อจ่อ คายหมดครับ ตอนนี้เขาล้มธงเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบเข้านะครับมา เฮียโดนละ กระบี่ไทเก๊ก20เท่าครับฟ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 ับ เอาละ อยู่ไหนวะกระบี่ไทเก๊ก20เท่าปาดเข้าไปหนึ่งจังหวะครับเฮ้ยเขาไปไหนกันหมดวะอ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอโอเคครับกระบี่ไทเก๊ก20คือโอ้โหแล้วกูยิงไปโดนระเบิดโอ้โหหมียิงไม่ตายเลยว่ะ โอ้โหยิงกันถึกมากเลยนะ เฮ้ยแต่ของทางเราอ่ะกำลังจะบอกทางเราแม่งจะตายกันหมดแล้วอ่ะโอ้ยอย่างนี้ทางก๊อกเขาได้โอ้ยเฮียใครดูดสวยมากเลยหมีเห็นนะดูดทีเกือบตายหมดเลยอ่ะ โอ้โหแย่เลยนะครับตอนนี้นะอาจจะเป็นธงของทางก๊อกก็ได้นะครับ เฮียหมีตายจังหวะสวยเลยเมื่อกี้โอ้ไม่น่าเลยว่ะพลาด กระบี่ไทเก๊ก20เข้ายิงแบบสดๆเนี่ยแหละนี่ไงไทเก๊กเข้าไปก่อนเลยครับฆ่ามันให้หมดครับ ฆ่าให้หมดครับอย่าไปกลัวครับฮือสับก่อนครับแต้มเติมไม่รู้แล้วก็ตอนนี้ทางเมมโมรี่ 2,705 2,778 นะครับแล้วก็ทางก๊อก 2,200 นะก็ยังตึงอยู่นะตอนนี้ยังไม่มีใครได้ธงอยู่นะครับ เอาล่ะกระบี่ไทเก๊ก20เท่าโอ้คือมียิงไปก่อนครึ่งหลอดครับตายเถอะพวกแกคืออีกทีเราก็กระโดดมาหมัดไทเก๊ก20เท่าของจาซางฟงย่า ตอนนี้ได้ธงมาแล้วแหละแต่มีโอ้โหกูโดนระเบิด4ลูก5ลูกเอาดิวะมาดิ ไม่เป็นไรครับค่าแหลกอยู่นะ ทางตะวันตกเป็นธงของเราอยู่นะทางตะวันตกเป็นธงของเราอยู่ โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมี รีบไปดูตะวันตกก่อนนะครับแต่ดูแล้วเหมือนรู้สึกว่าไม่มีคนมานะเราเลยต้องมากันตรงกลางแทนนะครับเดี๋ยวหมีก็จะอยู่กับคุณ คณะเวิร์เลยนะครับผม น่าจะชนะแล้วแหละถ้าไม่มีอะไรผิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเทวะแม่งดูดโอ้โหไอ้เหี้ย ดูดได้แสบมากเลยครับโอ้โหหมีเพิ่นคุณเกชุบหน่อยคุณเกโอ้โหเรียบร้อยเลยนะอย่างนี้คงอดจริงแล้วแหละเหี้ยเพอพลาดไปนิดเดียวเอง เห็นแล้วแหละมีคนพุ่งมาแต่ตีลังกาไม่ทันเฮ้ยแล้วคนนี้ใครจะดูดแรงมากดาบเทวะคนนี้ โอ้โหแย่เลยนะครับหมีอดจังหวะหมดเลยนะตะกี้ ถ้าเกิดตรงนี้เราได้ธงเราก็ชนะนะเพราะนั้นแล้วเดี๋ยวหมีต้องรีบยิงเลยนะครับโอ้โหอดเลยตะกี้พลาดไปนิดนึงนะหมีเล่นพลาดไปนิดนึงเนี่ยตะกี้จังหวะตะกี้ถ้าเกิดได้แต้มก็น่าจะได้อยู่ หมีฆ่าไปอยู่19 คิวนะครับผม วันนี้คุณฉลามฆ่าที่8โอ้โหฆ่าโหดมากนะแต่ ของหมี19ลองคุณฉลามอยู่ลองคุณฉลามอยู่ตะกี้จังหวะสุดท้ายพลาดไปกำลังมองกำลังพูดแต้มอยู่โอ้โหดาบเทวะแม่งพุ่งมาดูดตายหายกตี้เลยตะกี้โอ้โหตะกี้ไม่น่าพลาดนะแม่ไม่น่าเลยแล้วอดยิงไปรอบนึงนะครับผม ก็ จบกันไปสำหรับการวอลนะครับผมสำหรับการทางก๊อกนะก็หมีก็ให้ GG นะสนุกสนานเหมือนเดิมครับ แล้วก็อยากให้หมีทำไกด์เดียวเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกหมีได้นะครับยินดีจัดทำตามที่เพื่อนๆขอเหมือนเดิมนะถึงตอนนี้เกมมันจะประมาณครึ่งปีละคนเลิกไปเยอะแต่ว่าหมีก็เหมือนเดิมอะหมีเป็นไงก็เป็นงานนะครับบอกอะไรให้ทำก็ทำให้หมดแหละ คือหมีจะบอกว่าตอนนี้หมีไปทำเกมอื่นนะยอดคนดูหมีเยอะกว่าเยอะเกมอื่นนี่หมีบอกนะลงทีนี่เท่าไหร่วะคนดูอย่างต่ำก็1,100อ่ะ1,100ถึง 4-5,000 อ่ะได้อยู่อะแต่อย่าง Moonlight เดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นคลิปดันเนี่ยจะไม่ถึงพันนะอย่างวอลก็ประมาณ300-400มาแล้วแต่กิวใหญ่ถ้าเกิด ไปเจอกิวใหญ่ NN นะคนดูเยอะประมาณ400-500นะครับงั้นขอบคุณทำสำหรับทางก๊อกมากก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามา fight ตกกันต่อดีไม่ดีนะเนี่ยอีก10นาทีมีสงคราม3ก๊กอาจจะเจอกับก๊อกกี้เพราะว่าก๊อกกับ MMR นี่เป็นไรไม่รู้นะ ไปเล่นสงครามเลยเจอกันตลอดเลยไม่รู้แบบเราเป็นญาติกันห่างๆกันหรือเปล่าเนี่ย ไงขอบคุณสำหรับ top donate นะครับคุณคูเปอร์ 15,000 บาทคุณซาคิ 6,000 บาทคุณนัว 2,000 บาทองคณะเวิร์น 2,000 บาทอาคณะเวิร์นก็เลข1ที่หมีตามเนี่ยแหละครับหัวกิวเลยนะคุณนัวก็เลข3นี่คือเป็นอันดับ1ของเซฟ3นะก็เป็นคนที่พลังต่อสู้เยอะที่สุดใน Moonlight Blade แล้วแหละเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น หมีจะพูดว่างี้อันนี้หมีพูดแทนบริษัทฝากมาบอกคุณนัวเลยนะว่า สำหรับบริษัทเนี่ยคุณอัวคุณนัวไม่ได้อัวอัวก็แย่แล้วคุณนัวนี่เปรียบเหมือน
เสร็จกิจนะครับไม่มีอาจูล่านะครับขอบคุณครับทุกคนแยกย้ายไปชาร์จแบตเตรียมตัวเลยครับเตรียมตายครับ
VIP เลยครับลูกค้าชั้นเบอร์หนึ่งเลย VIP เบอร์หนึ่งเลยครับอันนี้หมี ฝากมาบอกจากทางทีมงานเลยนะคุณนัวรักษามาตรฐานนี้ต่อไปดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะคือหมีจะบอกว่าคุณนัวเนี่ยเขาเป็นคนที่พลังต่อสู้เยอะที่สุดแล้วใน Moonlight Blade แกทุ่มเทมากนะ หมีเจอกับแกในสงครามบ่อยมากบอกแค่นี้แหละ ต่อไปนะครับอันดับ5คุณพลอย 1,000 บาทคุณเอกเคแซ 1,000 บาทต่อไปคุณพิงค์โรมิโอนะ แก donate อยู่500 บาทนะครับแล้วแกทำช่องอยู่นะเพื่อนๆสามารถไปติดตามคุณพิงค์โรมิโอได้นะครับเขาทำช่องอยู่ พิมพ์เลยพิงค์โรมิโอเนี่ยที่หมีขึ้นอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆไปเปิดดูได้เลยครับเปิดดูได้เลยนะแกจะทำเกี่ยวกับ Moonlight Blade ไม่รู้ตอนนี้แกทำเกมอื่นอยู่หรือเปล่านะครับก็ไปดูได้พิมพ์ใน YouTube นะครับเพื่อนๆ ไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับผม